ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดผ่อง แต่ว่าจิตนั้นแหละเศร้าหมองแล้ว ด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมจะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้นเราจึงกล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีการอบรมจิต ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดผ่อง และจิตนั้นแหละพ้นไปแล้วจากอุปกิเลสที่จรมา อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้นเราจึงกล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีการอบรมจิต